Hi my friend นะคะ and สวัสดี FC ทุกคนด้วยค่ะ เย้วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับน้องต้นน้ำภูไทเรคคอร์ดนะคะในยุคโควิด -19 นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะน้องทุกคนภูไทเรคคอร์ดก็ ไม่มานะคะไม่มาไม่มาไม่มาถามว่าดีใจไหมก็นิดนึงนะไม่มีใครมา บ่นกองเรานะคะ วันนี้เนี่ยก็จะแตกต่างจากวันอื่นๆนิดนึงนะคะเนื่องจากว่า เราจะไม่ได้ทำกับข้าว ไม่ได้ทำขนมเหมือนครั้งที่แล้วนะคะครั้งที่แล้วเราจะไม่ทำแบบนั้น เพราะว่าวันนี้เนี่ย น้องต้นน้ำจะพาทุกคนมา make up กันนะคะ อยู่บ้านแบบนี้เนี่ยน้องต้นน้ำเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องการความสวยแน่ๆ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะมีสิวมีอะไรแบบนี้ก็สามารถ ทำได้นะคะหายแน่นอนค่ะ นี่น้องต้นน้ำนะคะ ก็มีตัวแนะนำค่ะ ที่จะให้สิวเสี้ยนลดค่ะ ทุกคนต้องมาร์กหน้านะคะ ด้วยตัวนี้ค่ะ Green TT นั่นเอง ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทักไปหาแม่พี่ปังย่าได้เลยค่ะ ต้นน้ำเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรอแล้วเนาะว่าทำยังไงให้หน้าหายมีสิวนะคะ ตอนแรกเนี่ยน้องต้นน้ำก็มีสิวเยอะมาก ก็มาลองใช้อันนี้ก็เริ่มลดลงแล้วนะคะ อย่าลืมไปลองใช้กันด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบที่เรามีกันเลยนะคะว่าจะมีอะไรกันบ้าง อันดับแรกนะคะก็จะมีโฟมล้างหน้าค่ะ นี่อันนี้เลยนะคะน้องต้นน้ำใช้ของสมูทอีค่ะ หรือว่าจะเป็นโฟมล้างหน้ายี่ห้อไหนหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่ตอนนี้ทุกคนกำลังใช้อยู่นะคะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่เนาะสองนะคะก็เป็น Green TT นะคะ ที่เราเสนอไปเมื่อกี้นี่เองเลยค่ะ มันก็คือ อันล้างหน้านั่นเองนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็มี นี่ผ้านะคะผ้านี้ผ้าขนหนูนะคะ เพราะว่าผ้าเช็ดหน้า ซักอยู่ อันนี้นะคะเราก็ต้องพกไว้ด้วยเนาะเพราะว่าเราล้างหน้าเสร็จเราก็ต้องเช็ดหน้าก่อนที่เราจะลงที่มาร์กหน้านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมว่าทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกเนี่ยน้องต้นน้ำก็จะให้ทุกคนนะคะ เปิดน้ำจ้าหลังจากนั้นนะคะเราก็เอามือเนี่ยจุ่มน้ำนะคะทั้งสองข้างเลยนะ แล้วน้ำเนี่ยเอามาถูหน้าของตัวเองค่ะ ถูให้ทั่วหน้าเลยนะคะ มีน้ำด้วยเดี๋ยว นี่ พอเราล้างหน้าเสร็จนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องเอาโฟมล้างหน้านะคะ ที่เราเตรียมมานะ มาล้างหน้าค่ะ พร้อมทำงานหรือยังเจ้าโฟมล้างหน้า พร้อมแล้วไปเลยเปิดฝาจ้าเปิดฝาหมุนหมุนหมุน เอาละเป็นนี่ มา แล้ว จากนั้นทุกคนก็นวดเลยจ้า แล้วเราก็นวดหน้าของเรา ให้ทั่วหน้าเลยจ้าเดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะ โอเคนะคะตอนนี้เราก็เอาโฟมล้างหน้านะคะมา นวดที่หน้าเสร็จแล้วค่ะหน้าก็จะเหมือนผีนิดนึงนะคะเพราะว่าโฟมล้างหน้าเนี่ยโคตรขาวเลยค่ะดูสิ ต้นน้ำอยากให้หน้าตัวเองขาวก็จริงนะคะแต่ถ้าขาวแบบนี้เนี่ยก็ไม่ไหวนะคะ ต่อไปเลยแล้วกันนะคะ เราก็มาเปิดน้ำที่เอาโฟมล้างหน้านะคะที่เราใช้เนี่ยออก เราก็ต้องล้างมือของเราให้สะอาดก่อนไปล้างหน้านะคะ แล้วเราไปล้างหน้ากันเลยเพราะว่ามือเราสะอาดและสะอาดมากเลยดูสิ เริ่มกันเลย ตอนนี้รู้สึกขำหน้าตัวเองนะคะ ก็จะล้างออกยังนิดนึงนะคะ โอเคเราก็ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาผ้ามาชุบหน้ากันด้วยนะคะจะได้ แห้งๆเนาะก่อนที่เราจะใช้ครีมจริงๆลงที่หน้านะคะโอ๊ยแสบตาเพราะว่าน้ำนี่เพราะว่าฟองมันเข้าตานะก็แสบนิดนึง โอเคค่ะเพื่อไม่ให้ทุกคนรอนานนะคะเดี๋ยวเราไปใช้ครีมจริงๆในการมาร์กหน้ากันเลยจ้า สไตล์นี้นะสไตล์นี้ เดี๋ยวน้ำก็ มาลองสักนิดนึงให้ทุกคนดูก่อนที่เราจะ ไปมาให้ทั่วหน้านะจ๊ะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำเนี่ยมาเสร็จแล้วเอามาให้ดูค่ะ เรื่องอีกอย่างหนึ่งนะคะเอาบีบลงหน้าเลยค่ะ ง่ายมาก บีบไปบีบลงหน้าบีบลงหน้าอย่างนี้เลยนะคะเพื่อความรวดเร็วของเรา เดี๋ยวเราจะแกะมาให้ดูนะคะพูดสองรอบแล้ว นี่นะคะหน้าของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ นิดเดียว เสร็จแล้วค่ะนี่หน้าของเรานะจ๊ะพอเรามาออกมาดูมือของเรา หนูจะเตะ สำรองถูกต้อง นะคะพอเสร็จแล้วเนี่ยน้องต้นน้ำก็จะให้ทุกคนนะคะพัก2 ถึง 3 นาทีนั่นเองค่ะจะทำอะไรก็ได้นะคะเล่นโทรศัพท์โทรทัศน์ดูหนังดูซีรีส์ก็ ทำในที่เองว่างๆได้เลยค่ะเดี๋ยวจะทำมาตามมือชอบได้เลยนะคะและเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้องต้นน้ำจะพาทุกคนไปล้างหน้านะจ๊ะเราสักครู่เด้อ ตอนนี้นะคะก็ได้ครบทั้งหมด3 นาทีแล้วเนาะเดี๋ยวน้องต้นน้ำเนี่ยก็ต้องล้างหน้าก่อนนะคะ มันล้างไม่ออกเฮ้ย เนี่ยออกแล้ว แล้วก็ล้างให้ทั่วๆนะจ๊ะ ล้างมือเราออกให้มันก่อน หลังจากนั้นเราก็ ล้างหน้ากันเลย ออกง่ายกว่าสบู่เยอะเลย ใสขึ้นเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่ใสขึ้นนะคะ หน้าใสๆ ใสขึ้นหรือยังคะเอามาเดี๋ยวต้นน้ำก็ต้องขอไปเอาผ้ามาเช็ดหน้ากันนะคะมีผ้ามาเดี๋ยวไปเช็ดหน้ากันเลย ซับเบาๆนะคะ เสร็จแล้วก็แต่งต่างจากตอนแรกๆมากๆเลยนะคะก็อย่าลืมนะคะถ้าใครสนใจนะคะที่จะใช้ครีมพีเนี่ยอย่าลืมไปติดต่อที่แม่พี่ปังย่าได้เลยค่ะวันนี้น้องต้นน้ำก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมมาร์กหน้าอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ